Math by คุณครูบรพิษวงศ์มั่น วันนี้เรามาเรียนในหัวข้อการวัดการกระจายของข้อมูล ครับการวัดการกระจายของข้อมูล นะครับเป็นค่าสถิติที่ใช้ ในการอธิบายลักษณะการกระจายของข้อมูล นะครับเพื่อให้เห็นลักษณะของข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งในที่นี้นะครับเราจะกล่าว ถึงการวัดการกระจายสัมบูรณ์ ซึ่งได้แก่พิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ เรามาดูหัวข้อแรกเลยนะครับพิสัย พิสัยของข้อมูลที่ ไม่ได้มีการแจกแจงความถี่ พิสัยหาก็คือค่าที่ใช้ในการวัดการกระจายนะครับซึ่งได้จาก ผลต่างระหว่างข้อมูลนะครับที่มีค่าสูงสุด และข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด ซึ่งพิสัยก็จะได้สูตรนะครับ x max ลบด้วย x min นะครับค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุดนะครับ เมื่อ x max คือค่า สูงสุดของข้อมูลและ x min เป็นค่าต่ำสุดของข้อมูล มาดูตัวอย่างนะครับ ให้หาพิสัยของข้อมูล นะครับ สามสิบเก้า สิบสอง สี่สิบ สามสิบห้า สี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง สามสิบหก สามสิบ วิธีทำนะครับ จากข้อมูลชุดนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องหาก็คือหา ค่าสูงสุดแล้วก็ค่าต่ำสุดของข้อมูลนะครับ ซึ่งเราได้สิบสองนะครับสิบสองเนี่ยเป็นค่าต่ำสุดของข้อมูลนะครับ และสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นค่าสูงสุดของข้อมูล นะครับ เราก็ จากสูตรบอกว่าพิสัยเท่ากับ x max ลบด้วย x min นะครับเราก็แทนค่าลงไปนะครับก็จะได้สี่สิบเจ็ดลบสิบสองนะครับ ค่าที่ได้เท่ากับสามสิบห้านะครับ สามสิบห้านี่ก็คือพิสัยของข้อมูลที่นี้นั่นเองต่อไปนะครับพิสัย ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่โดยแบ่งอันตรภาคชั้น นะครับ พิสัยก็คือ ผลต่างระหว่างขอบบน ของอันตรภาคชั้นของข้อมูลที่มีค่าสูงสุด นะครับและก็ ขอบล่าง ของอันตรภาคชั้น ของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ให้หาพิสัยของข้อมูลชุดนี้นะครับ เขากำหนดข้อมูลมาให้นะครับ ซึ่งก็มี สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ วิธีทำนะครับ ดูตามตารางนะครับ จะเห็นว่า เราสร้างช่องเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนะครับ คือช่องขอบล่างแล้วก็ขอบบนใช่ไหมครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็หาค่าขอบล่างขอบบนนะครับ ของแต่ละชั้นออกมา เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการหาก็คือขอบบนนะครับ ของข้อมูลที่มีค่าสูงสุดนะครับ ซึ่งเท่ากับ หกสิบจุดห้า นะครับ แล้วก็ขอบล่างของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดนะครับ ซึ่งก็เท่ากับ สิบจุดห้า เสร็จแล้ว เราก็ นำทั้งสองค่านี้นะครับ มาลบกันนะครับ ซึ่งก็คือพิสัยจะได้เท่ากับ หกสิบจุดห้า ลบ สิบจุดห้า ซึ่งเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ดังนั้นพิสัยของข้อมูลชิ้นนี้ เท่ากับ ห้าสิบ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สองนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เป็นการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับ บอกว่าเป็นดีที่สุด นะครับ เนื่องจาก การวัดการกระจายวิธีนี้จะใช้ข้อมูลทุกๆค่านะครับ หรือนำตัวแทนของ ข้อมูลทุกๆข้อมูลนะครับ มาคิดคำนวณนะครับ อย่างแรกนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ของข้อมูลที่ เป็นของประชากรนะครับ ให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ไปเล่นถึง เอ็กซ์ เอ็น นะครับ เป็นข้อมูล n จำนวนของประชากรนะครับ และ k เป็น แทนจำนวนอันตรภาคชั้นนะครับ ก็จะมีสูตรที่เกี่ยวข้องนะครับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรนะครับคือ ซิกมาเท่ากับรากที่สองของ ผลรวมของกำลังสองของผลต่างระหว่าง xi ลบมิว นะครับทั้งหมดส่วนด้วย n ใหญ่นะครับ หรืออีกสูตรหนึ่งนะครับ ซิกมาเท่ากับรากที่สองของ ผลรวมของ กำลังสองของ xi นะครับ ส่วนด้วย n ใหญ่นะครับ แล้วก็ลบด้วย มิว ตัวนี้คือมิวนะครับมิวยกกำลังสอง อ่าต่อไปนะครับ ส่วนเบนมาตรฐานของประชากรของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ นี้นะครับ สูตรก็คือมิว นะครับ เท่ากับรากที่สองของ นะครับ ผลรวมของ ผลคูณนะครับ fi คูณกับ กำลังสองของผลต่างระหว่าง xi ลบมิว นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย n นะครับหรือ สูตรที่สองนะครับซิกมาเท่ากับ รากที่สองของ ผลรวม ของผลคูณระหว่าง fi คูณกับ xi กำลังสองนะครับหารด้วย n นะครับ แล้วลบด้วย มิวยกกำลังสอง อ่าต่อไปส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างนะครับ ให้ xi ให้ x หนึ่ง x สอง x สาม ไปเรื่อยเป็นถึง xn นะครับเป็นจำนวน n ตัวอย่าง นะครับ และ k เป็นจำนวนของอันตรภาคชั้นนะครับก็จะมีสูตรที่เกี่ยวข้องนะครับ อันแรกคือข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของตัวอย่างนะครับคือ s เท่ากับ รากที่สองของ ผลรวมของกำลังสองของผลต่างระหว่าง xi ลบ x bar นะครับทั้งหมด ส่วนด้วย n เล็กนะครับลบหนึ่งนะครับหรือสูตรที่สองนะครับ s เท่ากับ รากที่สองของ ผลรวมของ xi ยกกำลังสองลบด้วย n คูณ x bar ยกกำลังสองนะครับ ทั้งหมดหารด้วย n เล็กลบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีสูตรของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ ส่วนเบนมาตรฐานของตัวอย่างนะครับก็คือ s เท่ากับ รากที่สองของ ผลรวมของผลคูณนะครับ fi คูณกับ กำลังสองของผลต่างระหว่าง xi ลบ x bar นะครับ ทั้งหมดนะครับหารด้วย n เล็กลบหนึ่งนะครับ หรือ s เท่ากับ รากที่สองของ ผลรวมของ fi คูณ xi ยกกำลังสองนะครับแล้วลบด้วย n คูณกับ x bar ยกกำลังสองนะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย n เล็กลบหนึ่ง จากสูตรที่ใช้นะครับ เรามา ดูมุมมองหรือว่าลักษณะการจำนะครับสูตรส่วนใหญ่แล้วคล้ายๆกันนะครับ ส่วนแรกคือ ส่วนเบนมาตรฐานของประชากร นะครับสัญลักษณ์คือโซนด้านนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี มิวซิกมานะครับโทษทีซิกมา ตรงนี้นะครับ ซิกมาตัวนี้แทนส่วนเบนมาตรฐานของประชากรนะครับ ส่วนของตัวอย่างนะครับ ใช้สัญลักษณ์ S ใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่งนะครับของประชากรนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ใช้มิว นะครับ ส่วน ของ ตัวอย่างนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับใช้สัญลักษณ์ x bar ครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ n ในประชากรเนี่ยใช้ n ใหญ่นะครับ และก็ในกลุ่มตัวอย่างนะครับ ใช้ n เล็กนะครับและดูตัวหารนะครับ ในกลุ่มประชากรเนี่ยใช้ n ใหญ่ ใช่ไหมครับตัวหารนะดูตัวหารเนี่ยตัวหาร นะครับ แต่ใน ของตัวอย่างเนี่ยนะครับตัวหารใช้ n ลบหนึ่ง นะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นสูตร ที่เราต้องไปใช้นะครับในแต่ละสูตรเนี่ยแล้วมันมีอยู่สองสูตรนะครับเราก็เลือกใช้ นะครับเราชอบสูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกใช้สูตรที่สอง นะครับ เอาเรามาดูตัวอย่างนะครับ ให้หาส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานของคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่เลือกมาเป็นตัวอย่างดังนี้นะครับเพราะว่าเลือกมาเป็นตัวอย่าง เนาะเพราะงั้นก็ เราก็ใช้สูตรของตัวอย่างก็แล้วกันนะครับของข้อมูลที่เป็นตัวอย่าง นะครับ วิธีทำนะครับ หาค่า x bar และ xi กำลังสองนะครับ เราก็นำข้อมูลนะครับที่เขากำหนดให้ตรงนี้นะครับ เราทำตารางนะครับ สองช่องในแนวตั้งนะครับก็เรียงเอาข้อมูลมาเรียงนะครับ xi นะครับ ข้อมูลตัวที่หนึ่ง ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าไล่ลงไปเลยนะครับ ห้าสิบสอง หกสิบ หกสิบสี่ เจ็ดสิบ ห้าสิบสาม เจ็ดสิบสองนะครับ เรียงเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็หาผลรวมนะครับซิกมา xi i เท่ากับหนึ่ง ถึงแปดก็ผลรวมตัวนี้ได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เรามาดูช่องที่สองนะครับเรานำ xi เนี่ยมายกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองทีละตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วเราเมื่อเรายกกำลังสองครบทุกตัวเรียบร้อยก็ นำมา หาผลรวมนะครับซิกมา xi ยกกำลังสองนะครับ ก็เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย สามสิบสี่ สิ่งที่เราจะต้องหา อันต่อไปนะครับก็คือ หา x bar ตัวนี้ใช่ไหมครับซึ่ง x bar เท่ากับ ซิกมา xi ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับหารด้วยจำนวนของข้อมูลเนาะก็คือแปด นะครับซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดก็คือสี่ร้อยแปดสิบนะครับเราก็นำไปแทนค่านะครับก็จะได้สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วยแปด ซึ่งเท่ากับหกสิบ เสร็จแล้วเราก็จะนำไป แทนในสูตรนี้นะครับ S เท่ากับ รากที่สองของ ซิกมา xi กำลังสองนะครับ ลบ กับ n คูณ x bar กำลังสองนะครับ ส่วนทั้งหมดส่วนด้วย n ลบหนึ่งนะครับ เราก็แทนลงไปนะครับ ก็จะได้รากที่สองของ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย สามสิบสี่ นะครับ ลบด้วย n ก็คือแปดใช่ไหมครับ คูณกับ x bar กำลังสองก็คือหกสิบยกกำลังสองนะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย แปดลบหนึ่ง นะครับ แทนเรียบร้อย นะครับ หาค่ามานะครับ ได้รากที่สองของหกสิบสอง ครับ ถอดค่ารากออกมานะครับ ก็มีค่าประมาณ เจ็ดจุดแปดเจ็ด ดังนั้นส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานของคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มนี้ มีค่าประมาณ เจ็ดจุดแปดเจ็ด คะแนน นะครับ มีการกระจายประมาณนี้นะครับ ขอจบสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ซึ่ง ได้นำเสนอไปนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ของข้อมูลที่ แจกแจงความถี่แล้ว